พระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดจันทสโรเนี่ยนะครับ นอกจากเป็นผู้ค้นพบวิชาธรรมกายซึ่งเป็นวิธีเจริญสมาธิภาวนา อันเป็นแนวทางแห่งการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร แล้วก็สิ่งสำคัญยิ่งอีกประการหนึ่งที่ทำให้ชื่อเสียงกิตติคุณของท่านขจรกระจายไปทั่วทั้งแผ่นดินก็คือ พระผงของขวัญวัดปากน้ำ ที่หลวงพ่อสดดำริสร้างขึ้นมาเพื่อจะแจกจ่ายให้แก่สาธุชนทั่วไป รวม3รุ่นเป็นจำนวน กว่า 200,000 องค์ โดยหลวงพ่อสดวัดปากน้ำจะแจกให้เพียงคนละองค์ แล้วก็ต้องมารับด้วยตัวเองจากมือของท่าน แม้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำจะละสังขารไปตั้งแต่วันที่3กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2502 ทางวัดปากน้ำก็ได้ดำเนินการสร้างพระผงของขวัญรุ่นต่อๆมา ตามรูปแบบ